Everybody and จึ๊บดูสิตอนนี้อยู่ไหน ตึ๊ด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 แม่
นี่
ตอนนี้ก็อยู่ที่burirum ก็จะมาดูซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแต่เขาบอกว่าเป็นโชว์รถแข่ง เดี๋ยวกำลังจะเดินไปถึงแป๊บหนึ่งนะจ๊ะburirum ฉันขับรถข้ามข้ามโลกมาถึงburirum ให้ตายเถอะ
<laughs> ขาไม่ถึง
ขาไม่ถึง
บอกขาไม่ถึงเลย
ชื่อ อันนี้กล้องอัดวีโอ
เออ
อันนี้ก็เป็นรถ อะไรก็ไม่รู้ทะเบียน ทะเบียนอะไรไม่รู้
หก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 ตัวเดียว
ไม่ใช่
ทะเบียนหกหกตัวเดียว
ไม่ใช่
เออหกตัวเดียว ไม่ใช่
ไม่ใช่
หกตัวเดียว
อันนี้สำหรับให้สำหรับคนบ้าหวย
เออน่ะหกตัวเดียว
อะไรอ่ะมันเป็น
เออ
United States อ่ะ
เออน่ะมันเป็นตัวหนังสือ
เออหกตัวเดียว อันนี้ให้สำหรับคนบ้าหวย
สิบสองบนข้างบนข้างบน
แล้วก็มีอีกอันนึง
สิบสอง
เป็นรถburirum ยูไนเต็ดเหมือนกัน วัฒนะออโต้อ๋อไม่อยากโฆษณาให้เขานะจ๊ะวัฒนะออโต้
เออไม่อยากโฆษณาอ่ะ อ่า
โอเค
อ่า
นี่ตืดก็สวยดี เดี๋ยวให้ชม
ให้ชม ให้ชมสวยสวยสวย
แม่เดิน ก็ประมาณนี้
รถโกตัก
รถโกตักแม่บอกรถโกตักมันนั่งได้สองคนไง
รถโกตักนางได้
นี่ใส่ของก็ไม่พอแล้ว
เออบางกระเป๋าใบหนึ่งจะเต็มแล้ว
แม่บอกรถโกตักแม็กสวยมาก
รถโกตัก รถโกตัก
ก็วันนี้จะมาดูเขาแข่งรถเป็น bike girl กับ bike boy แต่ไม่รู้เขาแข่งกันประมาณทุ่มหนึ่งแต่เสลอมาก่อนก็คือยังไม่ได้หาที่พักเลย แล้วก็ เนี่ยสนามมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือมี stadium ให้นั่งโพเดียมให้นั่งอะไรเนี่ยแหละ อัศจรรย์นี่ภาษาไทย <laughs> อัศจรรย์ให้นั่ง ก็ยังไม่ได้อะไรดูเนาะเดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งนะ
จ้ะถ่ายรูปนี้
ก็ ก็ stand เขาก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ตืดให้ดูไกลๆแล้วกัน ดูกันเอาเองปึ๊บ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็เดี๋ยวตอนคืนเจอกันอีกทีนึงก็เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้จะยังไง อันนี้ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะ ใครอยากให้พาเที่ยวตรงไหนอีกก็บอกนะ อันนี้คือที่ ไอโมบาย Stadium นี่ ด้านหลัง ไอโมบาย Stadium ปึ๊บ ก็มันยังไม่เปิดอะเนาะ ไม่ไม่รู้จะพาชมพาเที่ยวอะไร มันข้างในมันก็มีแบบโชว์ของ เล็กๆน้อยๆอะที่ระลึกอะไรก็เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีก็นี่บ๊ายบายค่ะ
อืม
แม่บ๊ายบายละบ๊ายบายค่ะ
บายบายบาย